กลุ่มโรงพยาบาลนวมินทร์ประกอบด้วย โรงพยาบาลนวมินทร์ โรงพยาบาลนวมินทร์ เก้า รวมทั้งสถานพยาบาลและคลินิกเครือข่ายกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ให้บริการดูแลสุขภาพแก่ผู้ประกันตน อย่างมีคุณภาพ มีคุณธรรม สร้างความประทับใจ สร้างความเชื่อมั่นในการใช้บริการของกลุ่มผู้ประกันตน ปัจจุบันกลุ่มโรงพยาบาลนวมินทร์มีโควตาไว้รองรับประชาชนที่ใช้สิทธิประกันสังคมได้เพิ่มมากขึ้น และได้มีการปรับปรุงพื้นที่ภายในโรงพยาบาลนวมินทร์ให้มีความทันสมัย กว้างขวางสะดวกสบาย ไม่แออัด มีความสะอาดและปลอดภัย เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ประกันตนทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการ มีการเตรียมความพร้อมเพื่อให้บริการแก่ผู้ประกันตนที่เข้ามารับการรักษาโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในทุกสาขา เจ้าหน้าที่พยาบาล เภสัชกร และนักเทคนิคการแพทย์ที่มีความชำนาญการ รวมไปถึงได้มีการปรับปรุงอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ให้มีความทันสมัย ครบครัน สะดวกสบาย พร้อมให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อส่งมอบความอุ่นใจ จริงใจ สบายใจและความประทับใจแก่ผู้ประกันตนทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการ ผู้ประกันตนที่เลือกโรงพยาบาลในกลุ่มโรงพยาบาลนวมินทร์ได้แก่ โรงพยาบาลนวมินทร์และโรงพยาบาลนวมินทร์ เก้า เป็นโรงพยาบาลตามสิทธิ์ ท่านสามารถเลือกเข้ารับการรักษาได้ที่สถานพยาบาลเครือข่ายของโรงพยาบาลกว่า หนึ่งร้อย แห่งใกล้บ้านท่าน ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออกหรือเลือกเข้ารับการรักษาได้ที่โรงพยาบาลนวมินทร์หรือโรงพยาบาลนวมินทร์ เก้า ก็ได้ และมีโรงพยาบาลรับส่งต่ออีกถึง ยี่สิบ แห่ง อาทิ โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลพระมงกุฎ โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลวชิระ สถาบันโรคทรวงอก และสถาบันโรคผิวหนัง เป็นต้น ทั้งนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ท่านที่เชื่อมั่นและไว้วางใจเลือกใช้บริการกับเรา ให้สามารถเข้ารับการรักษาได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และใกล้บ้านมากขึ้น ในกรณีที่ท่านต้องการใช้สิทธิประกันสังคมในการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนวมินทร์ เก้า หากแต่ว่าโรงพยาบาลนวมินทร์ เก้า ตามสิทธิประกันสังคมเต็ม ท่านก็สามารถใช้สิทธิประกันสังคมโดยเลือกโรงพยาบาลนวมินทร์อันดับหนึ่ง โรงพยาบาลนวมินทร์ เก้า อันดับสอง ทดแทนได้ โดยที่ท่านยังสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนวมินทร์ เก้า ได้เช่นเดิม กลุ่มโรงพยาบาลนวมินทร์ให้ความสำคัญกับมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยของการให้บริการด้านสุขภาพแก่ผู้ประกันตน เราจึงไม่เคยหยุดนิ่ง มุ่งมั่นพัฒนาจนได้รับการรับรองมาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพหรือ เอช เอ ของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล และโรงพยาบาลนวมินทร์ เก้า ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานระดับสากลอย่าง Joint Commission International หรือ เจ ซี ไอ จากประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้เรายังมีสิทธิพิเศษสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนที่ไว้วางใจเข้ารับการรักษากับเรา เช่น การตรวจสุขภาพและฝากครรภ์โดยไม่มีค่าใช้จ่าย การคัดกรองความเสี่ยง ตรวจมะเร็งปากมดลูกโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และการทำฟันเป็นต้น เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เข้ามารับการรักษา เรายังเปิดให้บริการ เทเลเมดิซีน เป็นการนำเทคโนโลยีมาช่วยทางการแพทย์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วย หรือผู้เข้ารับบริการ ช่วยให้ผู้เข้ารับบริการและบุคลากรทางการแพทย์ สามารถพูดคุยกันได้แบบเรียลไทม์ ไร้ข้อจำกัดในเรื่องเวลาและสถานที่ ง่าย สะดวกสบาย ประหยัดเวลา เพราะมีบริการส่งยาถึงบ้าน กลุ่มโรงพยาบาลนวมินทร์ยังเพิ่มช่องทางการติดต่อผ่านทางระบบออนไลน์ เพื่อรองรับการให้บริการ และเพื่อความสะดวกสบายของท่านในการติดต่อกับทางโรงพยาบาล โดยมีทีมแอดมินที่ให้ข้อมูลแก่ผู้รับบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ผู้ประกันตนอุ่นใจ คลายกังวลเมื่อใช้สิทธิประกันสังคมกับกลุ่มโรงพยาบาลนวมินทร์ สอง เมื่อได้เวลาเลือกโรงพยาบาลประกันสังคม คิดถึงกลุ่มโรงพยาบาลนวมินทร์ สาม กลุ่มโรงพยาบาลนวมินทร์ โรงพยาบาลเพื่อผู้ประกันตน อย่าลืม ประกันสังคม เลือก อันดับหนึ่ง โรงพยาบาลนวมินทร์ อันดับสอง โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า เข้ารับการรักษาผู้ป่วยนอก และผู้ป่วยในได้ที่ โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า โรงพยาบาลนวมินทร์ โรงพยาบาลรับส่งต่อ ยี่สิบ แห่ง และสถานพยาบาลและคลินิกเครือข่ายกว่า หนึ่งร้อย แห่งใกล้บ้านท่าน